โอ้โหทุกคนนี่มันพวงกุญแจพวงกุญแจแบบตู้ปลา
เป็น
ใสๆน่ารักเอาไว้ห้อยกระเป๋าไม่ซ้ำใคร ทั้งสนุกทั้งฝึกสมาธิ
Wow.
ฝึกความคิดสร้างสรรค์
ชุด SeaSquishy เนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจาก
แม่มี่แล้วก็พี่ชาเนี่ยชอบปลาทะเลมากทำเป็นพวงกุญแจตู้ปลาอันเล็กๆ
ก็เลยอยาก
ก็เลยเป็นชุดนี้ขึ้นมา
Mommy Army.
ฮัลโหลทุกคนกลับมาพบกับแม่มี่อีกแล้ววันนี้จะมาทำชุดไหนไปไม่ได้นอกจาก
แล้ว
SeaSquishy
สองร้อยมิลลิลิตร
น้องฟีโม่ผีเสื้อเรืองแสงถ้วยตวงอุปกรณ์ผสมครบและนี่มีแม่พิมพ์ก้อนเมฆสีฟ้าใสรุ่นทดลองให้ไปนิดเดียวนะ
มี ชุด ด้วย
แล้วก็ปอมๆอันนี้เอาไปทำสาหร่ายหรือมาริโมะได้ถุงให้ประมาณ
นะ มี
เก้าถึงสิบ ใบไม่เท่านั้นยังมีสายโซ่ร้อยพวงกุญแจด้วยจ้ะแล้วก็โมเดลปลาทะเลไม่ได้มีแค่ปลานี่มีปลาหมึกด้วยนีโม่แมวน้ำอุ๋งอุ๋งแล้วปลาหมึกตัวนี้น่ารักมากเลยใส่แล้วตัวนี้มันชื่ออะไร
ใบ เอ อา แมว หง ปิ้ง ตอน
แรกแม่มีเรียกมันว่าแมงกะพรุนชาบอกว่าไม่ใช่อะเออแล้วเนี่ยแม่มี่ก็จะใช้เครื่องชั่งแบบก็เหมือนเดิมวันนี้เราไม่ใช้เครื่องชั่งจ้ะเพราะว่าแม่มี่จะสาธิตแบบอุปกรณ์ที่มีอยู่หรืออุปกรณ์ที่มีอยู่ในชุดนะอย่าลืมทำสัญลักษณ์ไว้ที่
แต่พี่ ปกติ และนี้ เน้น นะ
syringe ด้วยเพราะว่าน้ำยา
ล่ะ
เอ บี จะใช้ปนกันไม่ได้เอาล่ะไม่รอช้าเรามาเริ่มทำสกุชชี่อันแรกกันก่อนเลยคือสกุชชี่ถุงนี้เนี่ยมันจะใช้น้ำยาประมาณ
ได้
ยี่สิบถึงยี่สิบห้ามิลลิลิตรแล้วพวงกุญแจตู้ปลาถุงนึงเนี่ยแม่มี่จะใส่น้ำยาประมาณสองครั้งเพราะฉะนั้นก็จะใส่ครั้งละ
แล้ว ครั้ง
สิบมิลลิลิตรซึ่งก็คือ A
ห้า
แล้วก็ B อีก ห้ามิลลิลิตรมาพูดเรื่องผสมน้ำยากันก่อน
เอา
ก็คือน้ำยาใสเนี่ยนะทุกคนขวดมันก็จะเป็นแบบนี้เวลาดูดน้ำยาเนี่ยก็คือเอียงขวดนิดนึงแล้วก็ดูดขึ้นมาเอานิดนึงไม่ให้น้ำยามันหยด
ฝา แล้วเวลา ปาดปาดปาด เพื่อ มันก็จะเป๊ะกว่าการเทไปเฉยๆ ถ้าไม่มีเครื่องชั่ง
อ่าอย่าลืมปิดฝาด้วยนะบอกว่าแม่มี่เคยเผลอทำหกมาแล้วโคเลโคเลให้เข้ากันไปเลยคนแรงๆคนเยอะๆให้มันเกิดฟองไปเลยต้องกลัวเดี๋ยวฟองอากาศน้องก็จะไหลปุ๊บปุ๊บปุ๊บขึ้นไปเลยคนจะเทใส่ถ้วยตวงก็ได้นะไม่ต้องทำ
ขอ ไม่ ทุกคน ก็นะ
syringe ให้เลอะมือเอออ่ะอันนี้ก็คือถุงของเราเราก็ใส่ไข่มุกทะเลลงไปนิดนึงทะเลเนี่ยแม่มี่ก็ใส่ไปในชุดเยอะเหมือนกันพอใส่สำหรับ
เรา ไข่มุก ก็กัน
เก้าถึงสิบ อันเลยแหละแอบบอกว่าไข่มุกอันนี้เนี่ยน้องจะเรืองแสงใน
เขา น้อง
black light นะทุกคนต้องโดน
มัน
black light ก่อนถึงจะเรืองแสงอะเออนี่เราก็เทน้ำยาลงไปแล้วก็บีบให้ปากถุงมันกว้างๆแบบนี้เลยนะทุกคนแม่มี่ลืมบอกว่าที่แม่มี่ทำคลิปนี้ขึ้นมาเนี่ยก็เพราะว่าแม่มี่จะทำสาธิตให้น้องๆที่มีน้ำยาอยู่ในมืออยู่แล้ว
นี่ เออ เพราะว่า
หรือว่าคนที่ซื้อชุด SeaSquishy ไปเนาะก็จะบีบให้ปากถุงมันกว้างๆมันจะได้แบบถุงอ้วนๆอะไรงี้
อ่ะ ทำไม
วันนี้พูดแบบลิ้นพันกันอันนี้เป็นภาพเร่งความเร็วนะทุกคนว่าตอนเทมันจะมีฟองฟองมันก็ไหลปุ๊บๆขึ้นไปเลย
อ่ะ เห็นปะว่า แล้ว นี่รู้สึก
ว่าบีบถุงแล้วมันยังอ้วนไม่พอเราก็มาใช้ถ้วยตวงเลยจากครอบลงไปถุงมันจะได้แบบว่าปากกว้างๆเออนี่แล้วก็เอาวางตั้งไว้ที่ตั้งดีๆนะทุกคนระวังน้ำยารอไปเป็นชั่วโมง
รอ เออ หา อ่ะหก
อันแรกเนี่ยแม่มี่ก็จะเลือกน้องตัวนี้ นี่ไงน้ำยาของเราเซ็ตตัวแล้วก็จะเป็นน้ำที่ไม่มีวันไหลออกจากถุง
น้อง อุ้ยนุ่มมากเลยอ่ะ
ไข่มุกทะเลที่อยู่ข้างล่างเนี่ยน้องก็แบบเหมือนสตาร์ฟไว้เลยนะทุกคนต่อไปเราก็เอาน้องตัวเนี้ยมาใส่ลงไปกันทุกคนคือน้องตัวนี้เนี่ยตอนแรกอะแม่มี่ทำคลิป
อ่ะ ทุก เนี่ย
short ไปใช่ปะแล้วแม่มี่เรียกมันว่าแมงกะพรุนแม่มี่เอาไปให้พี่ชาดูพี่ชาบอกว่าเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่แมงกะพรุนนะมามีมันคือ
แล้ว หมึกดำโบ
ไหนใครรู้จักบ้างหมึกดัมโบแต่ใดๆคือน้องน่ารักมากแต่แม่มี่ก็คิดว่ามันเป็นแมงกะพรุนอยู่ดีนะอ่ะต่อไปเราก็มาผสมน้ำยาอีก
เออ
สิบมิลลิลิตร นั่นก็คือ เอ ห้า มิลลิลิตร และ บี ห้า มิลลิลิตร นั่นเอง รวมถุงนี้เนี่ยก็จะใช้ประมาณ ยี่สิบมิลลิลิตร อย่างที่แม่มีบอกนะก็เททับไปที่น้องแมงกะพรุนเอ้ยน้องหมึกดัมโบของเรา
แล้ว เอ้ย
ราดทับตัวน้องไปเลย แล้วคราวนี้เนี่ยมันก็จะมีความใส แล้วมันเหมือนแบบว่าแมงกะพรุนกำลังลอยอยู่ในน้ำอ่ะทุกคนอ่ะเดี๋ยวทุกคนดูนะว่าความใสมันจะมาบรรจบให้เหมือนแมงกะพรุนของเราลอยอยู่ในน้ำจริงๆนั้นก็เพิ่มลูกเล่นด้วยฟีโมเรืองแสงใส่หรือไม่ใส่ก็ได้แม่มี่ว่าไม่ใส่มันก็แบบใสๆน่ารักดีแต่อันนี้คือเราเพิ่มลูกเล่นให้น้องเรืองแสงได้ไงเออเนี่ยไม่ต้องทิ้งนะเอาไว้ใช้ต่ออ่ะชิ้นที่สองของเราคราวนี้เราจะใส่สีฟ้าใสด้วยเขย่าก่อนเปิดด้วยนะจ๊ะอันที่สองขออนุญาตข้ามขั้นตอนการเทน้ำยาถึงขั้นตอนการใส่สีฟ้าใสไปเลยสงสัยสองหยดมันยังไม่เข้มพอใส่อีกสองหยดละกันคนแรงๆมันไปเลยจะได้เข้ากันดีๆงั้นเดี๋ยวมันจะไม่เซ็ตตัวเพราะมันไม่เข้ากันเนาะนี่ไงแม่มี่ได้สีฟ้าใสที่ต้องการละเดิมจะบีบถุงให้ปากกว้างๆแล้วก็เทน้ำยามันลงไปเลยโอ้โหสีฟ้าใสนี่แบบน่ารักมากสวยมากหาวิธีทำยังไงก็ได้ให้ถุงมันปากกว้างๆนี่ไงหนึ่งชั่วโมงน้องก็เซ็ตตัวละเราก็จะไม่ลืมที่จะเอามาจิ้มเล่นและบีบเล่นก่อนพอบีบเล่นคือน้องหลุดออกจากถุงเลยจ้ะรูปน้องกลับไปที่เดิมไปเราก็จะมาใช้ปลานีโม่นะอันที่สองเนี้ย
กัน จาก จะใส่ นะ ถ้วยตวง เดี๋ยว เขย่า มา เลย นี่ ไม่ เหมือน แล้ว หา นี่ เออพอ ต่อ พอใส่ลงไปแล้วน้องก็หงายท้อง
อ่ะมาจัดใหม่จัดให้น้องแบบว่าอยู่ดีๆ แล้วก็ผสมน้ำยาใสอีก
ก็
สิบมิลลิลิตรแล้วก็เททับตัวน้องไปเลยจ้าที่สองนี้เนี่ยแม่มี่จะทำเป็นสไตล์แบบว่าสองสีฟ้าใสอยู่ข้างล่างแล้วก็ข้างบนสีใส
แล้ว อัน สี
มันก็จะเป็นเหมือน
มัน
deep sea อะไรงี้เออสองโทน
ทะเล
อุ้ยน่ารักอ่ะมาอันที่สามกันต่อเลย อันที่สามเนี่ยก็เริ่มจากการเทไข่มุกทะเลลงไปก่อน อันที่สามเรามาเอาสัตว์ที่อยู่ตามพื้นทรายกันบ้างนั่นก็คือน้องปูนั่นเองคนดูดีน้องชูมือขึ้นเลยอะยอมจ้ะอ่ะจัดดีๆ
นั่น ทุกคน
จากนั้นก็ใส่ฟีโมเรืองแสงลงไปด้วยเพิ่มลูกเล่นนิดนึงส่วนอันนี้เนี่ยเราจะไม่เทน้ำยาสองครั้งนะทุกคน
ส่วน
เพราะว่าน้องปูอยู่ตรงพื้นอยู่แล้วใช่ปะน้องปูเนี่ยแม่มี่ก็จะเทน้ำยาทีเดียวจบไปเลย ซึ่งก็คือเราต้องผสมน้ำยาใสประมาณยี่สิบถึงยี่สิบห้ามิลลิลิตร
ยี่ อันนี้
คือง่ายมากเททีเดียวจบก็มองฟองขนาดใหญ่ลอยขึ้นมาเพลินๆ
แล้ว
เอาล่ะต่อไปอันที่สี่ของเราก็จะมีปอมปอมกับน้องปลาทอง
กันแล้ว
ซึ่งอันนี้ก็คือมีแถมไปในเซตหมดนะ เดี๋ยวทุกคนลืมว่าต้องใช้น้ำยา เอ บี ผสมกันอ่ะคนให้มันแรงๆไปเลย
อันที่สี่เนี่ยจะมาในธีมตู้ปลาทอง
แล้วก็เลี้ยงสาหร่ายไว้ในตู้ด้วยเหมือนเดิมจะใส่ไข่มุกทะเลลงไปจากนั้นก็เลือกสาหร่ายมาอันนึงนี้เลยนะสีเขียวเข้มสุด
เหมือน จาก เอาอัน
ใส่น้องสาหร่ายลงไป เขาเรียกอะไร เขาเรียกมาริโมะปะ และก็เหมือนเดิมเหมือนกันบีบถุงให้มันปากกว้างๆ แล้วก็เทน้ำยาที่เราผสมแล้วลงไปสาหร่ายมันลอยอ่ะทุกคนมี่ก็เลยให้น้องปลาทองมายืนอยู่ข้างบนนี้อ่ะ
คือสาหร่าย แม่
กดน้องลงไป แล้วก็เทน้ำยาทับไปอีกชั้นหนึ่ง ทุกคนอย่าลืมนะว่าหนึ่งถุงใช้ประมาณ ยี่สิบมิลลิลิตร ยี่สิบมิลลิลิตร มันก็จะได้ประมาณเท่านี้ของใครอยากใส่ให้เต็มถุงก็ใส่แล้วก็นั่งดูฟองอากาศเพลินๆ
ถุง เพิ่มไปได้เลย
อันนี้คือของจริงสวยมาก
ส่วนพวกแม่พิมพ์ก้อนเมฆที่แถมไปกับชุดเนี่ย
น้องๆสามารถเอาไปเทใส่
แล้วก็ทำเป็นสกุชชี่จิ๋วบีบเล่นได้เลย
เอาล่ะมาถึงขั้นตอนการทำพวงกุญแจของเราแล้วปกติจะใช้ที่เจาะกระดาษเขาเรียกว่าตุ๊ตู่ปะอ่ะแม่มี่ไม่ใช้นะวันนี้เพราะว่าจะมาสาธิตวิธีการทำแบบ
คือปกติ ที่
ถ้าเราไม่มีที่เจาะกระดาษเราจะทำยังไงเนาะก็ใช้ของแหลมนะทุกคนเจาะลงไปเลยแล้วก็ทำรูให้มันโซ่คล้องได้อะเอออันนี้แม่มี่ใช้คัตเตอร์ปากกา
เจาะ
คือถ้าต้องใช้ของมีคมถ้าเป็นเด็กๆเล่นเนี่ยของต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ
ผู้ปก
หรือว่าผู้ปกครองช่วยทำได้เลยบอกกับแม่ๆเนาะขั้นตอนไหนที่คิดว่าเลอะขั้นตอนไหนที่คิดว่าอันตรายแม่ๆช่วยลูกทำได้เลยนะคะน้องวัยรุ่นน้องๆเด็กโตก็สามารถทำเองได้เลย
อันนี้ขอ หรือน้องๆ
อันนี้คือง่ายมากๆ
ทุก
คนดูดีน้องน่ารักมากจริงแล้วจะทำได้ประมาณ
อันที่
แปดถึงสิบ อันเลยมีสาธิตให้ดูเท่านี้ก่อนนะวันนี้สามารถติดตามได้ในคลิป
แม่ น้องๆ
Shorts
เอาล่ะถ้าน้องๆคนไหนทำไม่เป็นหรือมีคำถามก็ถามไว้ที่แอดมินได้เลยนะ
ก่อนจากกันไปวันนี้แม่มี่ขอประชาสัมพันธ์เพิ่มนิดนึง
ก็คือ
แม่มี่มีชุดน้ำยาใสขายหลายชุดมากทั้งน้ำยาใสล้วนแล้วก็น้ำยาใสผสมน้ำยาขุ่นอะไรเงี้ยถ้าน้องๆที่เริ่มทำหัดทำใหม่แม่มี่แนะนำน้ำยาขุ่นเลยคือน้ำยาสูตร
แต่ ก็
original นั่นเองที่ทุกคนจะเคยเห็นเนาะที่เป็นขวดสีรุ้งเพราะว่าน้ำยาขุ่นเนี่ยมันจะมีความสูตรแบบว่าเป๊ะมากเหนียวนุ่ม
อ่ะ เหนียว
slow แล้วก็ลงตัวเริ่มหัดทำครั้งแรกเนี่ยแนะนำเลยว่าจะเป็นชุดแมวม่วง Baby Box หรือชุด
ถ้า ไม่ ชุด
Jumbo Box และที่สำคัญอย่าลืมนะว่าร้านแม่มี่ชื่อร้าน Sunshine Store และก็ร้าน
และ
Mami Ami D I Y ที่ส่งจากชลบุรีส่วนชุดนี้เนี่ยเป็นชุด
ส่วน
combo สำหรับคนงบคือแม่พิมพ์น่ารักมากตั้งใจจัดมาก
เยอะ
มีบ้างไม่มีบ้างคือของหมดบ่อยมากเอาล่ะวันนี้แม่มี่ก็ต้องขอลาไปก่อนจากกันไป
นะ เอา ก่อน
อย่าลืมกดใจกด subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย